สวัสดีค่ะ SAO UDON IN SWISS ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นดอกฟักทองเด้อค่ะ อยู่ข้างร้านอาหาร SAO UDON IN SWISS ค่ะ ยามมื้อเช้ามันบานถูกแสงพระอาทิตย์ค่ะ ธรรมชาติเนาะค่ะ ดอกไม้ก็สิมีแมลงมาตอมค่ะ อันนี้เจ้าแม่ผึ้งหรือว่าอิหยังค่ะ โตบักใหญ่ มันมาตอมดอกฟักทองค่ะ บานงามงามค่ะยามมื้อเช้า อันนี้ก็เป็นฟักทองที่ SAO UDON IN SWISS ซื้อมาประกอบอาหารค่ะ เห็นในมันงาม ก็เลยเอามาฝังดินเบิ่งค่ะ ก็เกิดขึ้นมาหลายค่ะ แบ่งแจกหมู่พวกก็ไปก็หลายอยู่ค่ะ แล้วเบิ่งค่ะพี่น้อง สาวอุดรก็เฮ็ดข้างพอใช้ได้ล่ะค่ะ ให้มันค่ะ ยอดอวบอวบงามงามค่ะ สิติดลูกบ่บุนี่ค่ะ ดอกหลายอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ดอก สองดอกอยู่นี่ค่ะ ความงามของธรรมชาตินะคะพี่น้อง ดอกฟักทองก็เหลืองงามค่ะ เหลียวเบิ่งยอดนี่พี่น้องงามคัก ก็บ่แน่ดอกค่ะมื้อนี้ อาจจะได้กินยอดฟักทองค่ะ ยอดนี่ก็อวบอวบพี่น้อง มีหลายยอดอยู่ค่ะมื้อนี้ สะออนดอกฟักทองค่ะ เหลืองงามคักค่ะพี่น้อง คิดฮอดบ้านเฮาเนาะค่ะ เห็นจั่งซี้ อันนี้ก็สิเป็นดอกตูมเนาะค่ะเนาะ ดอกตูมก็หลายอยู่ค่ะ แล้วเบิ่ง รอบานเป็นแถวเลยค่ะ แอบถ่ายแมลงค่ะ มันมาเอาเกสรดอกไม้ แล้วเบิ่งค่ะ มันมุดหัวเข้าไปเอาน้ำหวาน ออกมาแล้วค่ะ มอมแมมด้วยน้ำเกสรค่ะ สองยอดนี่ก็งามคักอยู่ค่ะ ต้นฟักทอง ยามมื้อเช้าเด้อค่ะ ถึกแดด งามค่ะพี่น้อง ติดตามเด้อค่ะ ว่าสิติดลูกบ่ค่ะ ดอกก็หลายอยู่ค่ะ เบาๆเด้อค่ะพี่น้อง แอบถ่ายแมลงค่ะ เข้าไปเอาน้ำหวานค่ะ ดูดน้ำหวานเกลี้ยงดอกเลยค่ะ สงสัย โตใหญ่คักค่ะ เบิ่งกำลังวุ่นกับการหาเก็บน้ำหวานเลยค่ะ ดอกฟักทองเพิ่งบานตอนเช้าค่ะ เมื่อวาน SAO UDON ก็บ่ทันเห็นบาน มื้อนี้บานค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ทันได้พออยู่ค่ะ น้ำหวานเข้าไปเอาอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็สิเป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ มีความสวยงาม บ่ได้เสแสร้ง ก็ปล่อยให้ผึ้งมันหาน้ำหวานไปค่ะ แล้วเบิ่งค่ะ ยอดฟักทอง ถึกแดดยามมื้อเช้า ตอนนี้เวลา 8 โมงครึ่งเด้อค่ะ สาวอุดรกะมาร้านอาหาร เพื่อที่สิมาประกอบอาหารเพื่อส่งสาขาค่ะ ก็เลยหยุดมาถ่ายคลิป จั่งใดเฮาจั่งมาติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ว่าฟักทองของเฮาจะติดลูกบ่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ